สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ผมมาร์คครับ
ผมปื้มครับ วันนี้ครับมาร์คเราจะมาพูดถึงว่า
ครับผม
TTP CARGO ให้บริการอะไรบ้างครับ
ไปดูกันได้เลยครับ
ไปดูครับ
หลาย ๆ ท่านสงสัยครับพี่ปื้มว่า TTP CARGO ของเราเนี่ยให้บริการอะไรบ้างครับผม
ครับมาร์คหลักๆเลยนะครับ TTP CARGO ให้บริการนำเข้าสินค้าจากจีนครับ ขอแค่สินค้าถูกกฎหมายก็พอ จะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็รับนำเข้าได้ทุกแบบเลยนะครับ
ได้ทุกแบบเลยเหรอครับ
ใช่ครับ และอย่างสโลแกนของบริษัทนะครับ ไม่ว่าธุรกิจของคุณจะเล็กหรือใหญ่ TTP CARGO ร่วมเดินทางไปกับคุณเสมอครับ
โหนี่สโลแกนบริษัทเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับมาร์ค
ดีมากเลยนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับจริงๆ
ครับผม
เรามีบริการอื่นๆอีกใช่ไหมครับมาร์ค
ใช่ครับ เรามีบริการอื่นๆด้วยนะครับ เช่น สั่งซื้อสินค้าจากจีนครับ มีบริการโอนเงินไปจีน มีบริการปิดตู้สินค้า และที่สำคัญนะครับ เรายังมีบริการส่งออกสินค้าไปยังประเทศต่างๆ ทั่วโลกอีกด้วยนะครับ
โอ้โห บริการเยอะมากเลยนะครับ
เยอะมากเลยนะครับผม
ครับผมสำหรับลูกค้าท่านนั้นนะครับ ที่อยากนำเข้าสินค้าจากจีน อย่าลืมนึกถึง TTP CARGO ด้วยนะครับ
บริการแบบมืออาชีพ
รวดเร็วทันใจ
ปลอดภัยได้ของไวครับ
ได้ของไว
ท่านใดที่ต้องการนำเข้าสินค้าจากจีนนะครับ ติดต่อเรามาได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม
ครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ
ติดต่อมาได้เลยครับ
ครับวันนี้ผมปื้ม
ผมมาครับ
ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ